อันศึกนอกศึกไกลผมไม่ห่วง แต่วันทรวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง หากคนไทยหันมาฆ่ากันเอง เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
อืม
นะครับ ฟังแล้วรู้สึกไง
ใครอ้าว
ฟังรู้สึกไง
แล้วใครจะฟังอ่ะ
ฮึกเหิมปะฮึกเหิมไหม
ต้องไปฮึกเหิม ที่ไหนอ่ะ
ก็นายกเขาพูด
คือกูต้องทุบโต๊ะเงี้ยเหรอ
<laughs>
จะฮึกเหิมไหมมัน กูจะไปฮึกเหิมกับใคร
กระปุกใจ
เออคือ
โครงการไทยชนะเราชนะอะไรเนี่ย
กูอยู่บ้านกูต้องปลุกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
พูดดีๆ
เอ้ยมันก็เป็นกลอนอันไพเราะ
<laughs> คิดเองคิดเพิ่งโอ้โหแกคิดเองเลยก่อนที่จะปิดประชุมเมื่อเช้าโคตรเท่
เออ แล้วเป็นไงบ้างคุณฟังแล้ว ฮึกเหิมอ่ะ
ฟังแล้วแบบลุกขึ้นเลยอ่ะ
ลงแบบไปตีหม้อแล้วปะ
อยากจะถีบ ฟังแล้วลุกขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ตีหม้อข้าวปะ
ดังนั้นข้าวมื้อสุดท้ายออกรบ
เออ ลบกับใครอะลบกันเอง
<laughs>
ท่านไม่ชอบผมไม่เป็นไร แต่ท่านไม่ชอบประเทศของท่าน ไม่ควร อันศึกนอกศึกไกลผมไม่ห่วง แต่วันทรวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง หากคนไทยหันมาฆ่ากันเอง เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง ขอบคุณครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ